ติดตาสองชั้นใช้ของอะไรคะ นี่เลยค่ะทุกคน พี่อาร์จะใช้เป็นรุ่นนี้นะคะ ของยี่ห้อ Dark Days นะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าซื้อมากี่ปีแล้วนะ เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูกันนะ ซึ่งวันเนี้ยลุคที่แต่งล่าสุดก็คือติดเหมือนกันนะคะ น้องเขาจะเป็นแบบ คือปกติมันจะมีสติกเกอร์ติดตาสองชั้นที่เป็นตาข่าย แต่ว่าช่วงหลังมันเหมือนหนังตาเราตกแบบเยอะมาก แล้วตาข่ายเอาไม่อยู่ เราก็เลยต้องมาใช้เป็นรุ่นที่เป็นแบบสติกเกอร์เหมือนสไตล์แบบ 3M อ่ะทุกคนนี่นะคะ น้องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ เขาจะมีก้านอันนี้แถมมาให้ใช่ป่ะ แล้วเราก็จะใช้น้องก้านเนี่ยนะคะ ดึงเทปติดตาสองชั้นออกมานะคะ แล้วก็จะติด ลงบนแบบชั้นตาของเราอย่างนี้นะคะ นี่ แล้วก็เราสามารถที่จะแต่งหน้าทับได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะทาเนี่ยแนะนำให้ทุกคนแบบว่า แบบทำยังไงก็ได้ไม่ให้หนังตามันนะ อาจจะซับซับซับก่อนจะติดแบบนี้แต่ระวังนิดนึงนะคะ เวลาที่เราแกะถ้าเราแกะแบบไม่ดีนะ ตรงนี้มันก็จะเสียไปเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่นะคะ ก็เวลาแกะเราติดก็คือต้องระวังนิดนึงนะคะ รุ่นนี้นะคะ แต่ว่าความติดทนก็คือให้เต็มร้อยเหมือน 3M เลยนะคะ ข้อเสียของเทปติดตาสองชั้นแบบนี้ก็คือมันอาจจะมองเห็นชัดกว่ารุ่นที่เป็นตาข่ายที่เขาแบบรีวิวกันนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าหนังตาเรามันแค่ไหนไหวไหมที่จะใช้แบบตาข่ายนะคะ แต่ตอนนี้คือยังไม่เจอตาข่ายรุ่นไหนที่ติดแล้วหนังตาอยู่ก็เลยต้องใช้เป็นรุ่นที่เป็นเทปแบบนี้นะคะ เราใช้ยี่ห้อนี้แต่ตอนนี้มีหลายยี่ห้อออกมานะทุกคนลองไปดูแล้วกันค่ะเราก็จะติดไปตรงที่แบบชั้นตาเราเลยแล้วก็ทับลงไปแล้วเราดูว่าเราอยากได้ชั้นตาใหญ่ขนาดไหน อย่างวันเนี้ยลุคที่ create เป็นลุคแบบสายฝออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะแบบว่า อ่ะติดให้ชั้นตามันดูแบบว่าสูงขึ้นมานิดนึงเพราะว่าปกติเราจะแบบแต่งสายเกาอะไรเงี้ยก็คือแทบจะไม่ติดเลยนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าลุคที่เราจะแต่งเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ ทุกคน